ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ มาดูผลออกลาวของเมื่อวานนี้นะคะ ผลออกนะคะหกหนึ่งสี่เก้าหกสี่นะคะ เลขงามงามนะคะ ผลออกงามงามเฮาให้หยัง ห้าสี่ ห้าหก สี่ห้าหก เลขเรานะคะ เข้าสามตัวเลย แต่เรา แต่ตัวนี้มาขัดเนาะ เลขห้าเนาะมาขัดเนาะ ก็น่าเสียดายอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอโทษขออภัยนะคะ เข้าแต่เลขเด่นเนาะ โอ้ยฝันว่า เห็นคนถูกยิงตายนะคะก็โอ้ รุดแต้มนะคะท่านผู้ชมค่ะ นึกว่าเลขจะเข้าแล้วนะ เพราะว่าฝันว่าคนถูกยิงตายเนาะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เข้าแต่เลขเด่นนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ สูตรก็ มีเข้ามีหลุดก็เสียดายอยู่นะคะ ของคุณยายเข้านะคะสี่เก้าเก้าสี่เนาะ จากหลุดไปงวดสองงวดก็เข้านะคะท่านผู้ชมคะของแอดเร่กลายเป็นรุดสองงวดเข้าแต่เลขเด่น อ่ะ ลุ้นตามต่อ สู่บอ วันพระนะคะ วันนี้วันพระ ตามต่อนะคะ จันทร์ หวยลาวพัฒนาเด้อ อ่ะผลออกนะคะ งวดนี้ให้เด่นนะคะ เด่นหก แล้วก็สองนะคะ อ่ะท่านผู้ชมคะก็ตามสูตรนะคะ เลขเด่นก็ตามสูตรนะคะท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่า เอ่อสี่ก็น่าจะกลับมาอยู่นะคะสี่แล้วก็สามนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ สี่ก็น่าจะมาอยู่นะคะเพราะว่าสี่ก็มาสองตัวนะคะท่านผู้ชมคะ อืม งวดนี้จับทางยากนิดนึงนะ อ่ะเลขเด่นก็ให้ตามสูตรนะคะ แอดเรจะเอาแต่เลขเด่นลงมานะคะเลขตัวเลขที่ชนกันนะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขที่ชนกันลงมาให้นะคะ งวดนี้นะคะชนกัน ชนกันบนล่างเลยนะคะ อ่าใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดเลจะจับมาให้นะคะมีสาม มีสาม มีแปด มีสอง มีเจ็ด มีหนึ่งมีหก มีศูนย์มีห้านะคะ อ่าเลขเด่นนะคะ อ่ะ แต่ก่อนจะจับยกลงมาแค่สามหลักสามสามสามชุดใช่ไหมคะ หนึ่งสองสาม แล้ว ทำไมตัวเลขหลุดหลุดไปสองงวด เพราะว่าตัวเลขมาเข้าชุดที่สี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขมาเข้าชุดที่สี่อย่างสี่เก้า มาชุดที่สี่นะคะ แล้ว สองงวดแอดเรลองทำแล้วชุดที่สี่มาทั้งสองงวดเลยนะคะ แล้วครั้งนี้ชุดที่สี่คือศูนย์ห้ามา อ่ะ แต่เลขจับเราเราจะจับได้อย่างนี้จับตามในหลักเลยนะคะท่านผู้ชมคะ อ่า คืองวดนี้ง่ายหน่อยง่ายหน่อยยังไงก็คือบนล่างตัวเลขมาเหมือนกัน สังเกตว่าตัวเลขชนกันนะคะตัวเลขชนกันแบบนี้นะแล้วก็หกชนกันอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม พอดีตัวเลขชนกันนะคะ บนล่าง แล้วแอดเลจะมาจับชุดนะคะใคร ใครชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าเลขเด่นเรา <coughs> เลขเด่นได้หกและสองนะคะ อ่ะแล้วจับชุดออกมาส่วนมากก็จะชุดตรงเลยนะคะท่านผู้ชมคะ ชุดชุดตรงนะไม่ได้ชุดยาวอย่างนี้นะคะ อ่ะ อ่าชุดแรกก็จะสามแปด แปดสามนะคะ สองเจ็ด เจ็ดสอง หนึ่งหก หกหนึ่ง ศูนย์ห้า ห้าศูนย์นะคะอ่ะ สามตัวนะคะสามตัวนะคะ สามตัวอันนี้ชุดสามตัว สามตัวก็จะเอาตัวเลขใกล้กันนะคะก็จะมีหกศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า สองหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก อันนี้คือเอาตามความชอบของตัวเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าแล้วก็ ส่วนมาก สามแปดสอง สี่ตัวนะคะสอง เอ้ย สองเจ็ด อ้าวเอ้ยแรงแท้ สองเจ็ดหนึ่งหกนะคะ ให้ชุดเดียว ชุดสี่ตัวจับให้แบบนี้นะคะ จอเน้นให้ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมคะจอเน้นให้ชุดนี้ อันนี้ก็ระวังหน่อยนะคะเพราะว่า อ่า ก็ ทั้งหมดมีสี่ชุดเนาะท่านผู้ชมค่ะพูดถึงว่าเนาะแต่ว่า เอ่อ ชอบตัวเดิมนะคะชอบตัวเดิมก็คือชอบตัวนี้นะคะ ชอบนะคะ สองตัวบวกกันก็ได้สองนะคะท่านผู้ชมค่ะพูดถึงว่าก็เลย อ่าระวังนะคะ สองก็มีอะไรสองเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ตัวเลขนะคะก็จะมีสามแปดแปดสามสองเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหกหกหนึ่ง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ อันนี้คือ เอ่อท่านผู้ชมขาจะบอกให้ว่าตามความชอบของเรานะคะแต่ว่า อ่า ก็ท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็ เจาะเน้นเป็นแนวทางอันนี้คือเจาะเน้นให้แล้วนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตามความชอบของแอดเองนะคะก็คือตัวเลขจับ ตัวเลขใกล้กันนะคะ อ่ะ ใครชอบสี่ตัวเพราะว่าตอนที่ลองทำนะคะลองทำก็คือตัวเลข ตัวเลขชุดสี่ตัวจะอยู่ใกล้กันแบบนี้นะคะหนึ่งหกศูนย์ห้าแบบนี้ สองเจ็ดหนึ่งหก แอดเรเจาะเน้นตรงกลางให้นะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันจะชนอีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอ่ะ เลขเด่นของเราก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า พอดีตัวเลขชนกันแล้วแอดเรเลยเอาลงมาชุดเดียวไม่ทำเป็นสองตารางให้งวดนี้นะคะ ก็เลยเอามาแค่นี้ วันนี้ก็ จับทางยากนิดหนึ่งนะคะบางท่านก็ จะว่าไงล่ะ แต่ว่าถ้าตัวเลขชนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขชนกันเนาะถ้าตัวเลขชนกันนะคะท่านผู้ชม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ตามสูตรนะคะเลขเด่นใครชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะ ให้ชุดสามตัวชุดสี่ตัวมาเลยนะคะเพราะว่า บางครั้งก็ ไม่ได้มาสรุปให้นะคะท่านผู้ชมคะก็รีบลงให้เลยนะคะไปเป็นแนวทางเนาะจะได้เอาไป นอนฝันนะคะท่านผู้ชมคะพอดี เขียนตัวเลข ของแอดเรไว้แล้วก็นอนนอนหลับฝันดีอย่างนี้ก็คือตัวเลขที่เข้าแล้วอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็น่าเสียดายนะคะฝันฝันเห็น โดนฆ่านะคะก็คิดว่าตัวเลขเข้าแล้วนะคะห้าสี่หกห้าเนาะให้แค่สองชุดใช่ไหมแต่ ก็ น่าเสียดายจริงๆนะคะน่าเสียดายที่ หลุดแต้มไปนะคะท่านผู้ชมคะก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะท่านผู้ชมคะก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามช่องแอดเรนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะหวยลาวงวดวันที่ สิบสองนะคะคือวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมคะเลขเด่นตาราง ก็ไปเจาะเน้นมาเหมือนเดิมแหละท่านผู้ชมคะก็ ตัวเลขน่าจะมานะคะก็คือถ้าจับชุดก็คืออย่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชมคะก็ อ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับดวงกับบุญวาสนาเราด้วยเนาะก็เสียดายจริงๆนะคะงวดสองงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะคืองวดก่อนที่ให้หกห้าห้าหกออกหกหกใช่ไหม แล้วงวดนี้ก็ยังมาตามหกห้าห้าหกแล้วก็ห้าสี่ใช่ไหม ก็มาออกอะไรนะคะมาออกหกสี่เนาะ อ่ะก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะก็น่าเสียดายจริงๆนะคะก็ อยากจะร้องไห้นะคะท่านผู้ชมคะเนาะอ่ะ งวดนี้ หวังว่าคงไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่มาติดตามนะคะ